คลิปนี้เนี่ยจะคัดสรรวันที่แม่อุ๊ไปงาน จะแต่งตัวสวย จะต้องแต่งชุดฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง
สวยมาก ที่หน้าใบขนาดนี้คือไม่ได้มาจากการแต่งหน้านะคะ มาจากเพชรที่ต่างหูค่ะ
โดนแซวค่ะโดนแซวสวยไหมคะอืม
สวยสดงดงามสวยงาม
เหรอคะโอ้ยอวยกันไปก็อวยกันมานะคะ
ใช่ค่ะ ว้าว วันนี้มันเออเป็นซูมเก๋ๆ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพะเพื่อน สกุลไทยนะคะ ช่วงแม่อุพาซ่าหรือยายอุพาซ่าอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้นะคะจะบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่ทุกคนเห็นหลาย ๆ คลิปเนี่ยนะ แม่เนี่ยไม่แต่งตัวปล่อยตัวมาหลายคลิปเลยนะคะ บอกเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะคัดสรรวันที่แม่อุไปงาน จะแต่งตัวสวย แต่งหน้าสวย มีทั้งหมด สาม งาน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแต่ละงานเนี่ยแม่อุแต่งลุคอะไรบ้าง แต่ที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ ใครรู้ไหมคนแต่งหน้าค่ะ ตอนนี้นะคะ ดังระดับประเทศ คุณมดเอ็กเมคอัพค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ มือวางอันดับหนึ่งของแม่ ตอนนี้เขาไปไกลมากแล้ว
นี่ช่างแต่งหน้าหรือว่านักกีฬาทีมชาติคะ
ก็ทำนองนั้นนะคะคุณขา
วันนั้น
โอ้โห ตอนนี้ดิฉันไม่ทราบว่าจะได้คิวคุณอีกหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ได้ค่ะแม่เห็นนี่ก็นั่งอยู่ตรงนี้ไงคะมาแต่งแม่ค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ เอาละค่ะ ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมล่ะ กดไลค์ กด subscribe ให้แม่อูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลุคแรกของงานแรกคืออะไรปาค่ะ อ่ะ มา
เริ่มเลยค่ะคุณแม่
เริ่มเลยนะคะ วันนี้นะคะก็แต่งหน้าด้วยคุณมดเอ็กเมคอัพใช่ไหมคะ โจทย์ของงานนี้ก็คือจะต้องแต่งชุดฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งเป็นเพชรเพชรอะไรเงี้ย เพราะเป็นงานแฟชั่นโชว์ระหว่าง Beauty Jane กับอาซาวาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นร้านเพชรไงธีมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยต้องใส่เสื้ออะไรที่มันแบบว่าเป็นประกายประกายเป็นเพชรเพชรเป็นวาววาวอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็เตรียมไว้ละกับเครื่องเพชร step หนึ่งนะคะว่าจะต้องให้มันแบบเหมือนกับว่าให้เกียรติงานเขา
รอชมค่ะเพราะว่าคุณแม่อุ้มไม่เคยทำให้ลูกๆผิดหวังอยู่แล้วค่ะ
นะคะ ใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูนะคะ ว่าเบื้องหลังแต่งหน้าเสร็จแม่ก็แต่งตัวเสร็จคุณมดเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนที่จะคอยถ่ายรูปแม่ทุกรูปที่แม่ลง ไอ จี แล้วมีแต่คนคอมเมนต์มาว่าสวยสวยก็คือคนนี้ละค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าวันนี้แม่ใส่เสื้อผ้าอะไรลุคเป็นยังไงค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ งานวันนี้นะคะเป็นงาน sit down dinner เขาเชิญแขกประมาณ ห้าสิบ คนนะลูกก็แต่งหน้าให้มันสวยแล้วกันนะจ๊ะแต่เชื่อมืออยู่แล้วล่ะโอ้ยฝีมือคนนี้โอ้ยจากคลิปอื่นๆนี่นะบอกเลยนะโซมากคือถ่ายอยู่ที่บ้านเราก็ขี้เกียจแต่งตัวไงก็ใส่แบบบางทีใส่ชุดอยู่บ้านไม่แต่งหน้าด้วยเราก็มีความรู้สึกว่าเออในเมื่อถ่ายที่บ้านก็ไม่เห็นต้องแต่งหน้าเอาให้มันเป็นธรรมชาติอะว่าเราอยู่บ้านเราเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคุณยายไง่เลี้ยงหลาน
ใช เป็นคุณยายก็เพิ่งมาเนี่ยเดือนเนี้ยที่มีงานทั้งหมดสามงานก็เลยเออมาทำคลิปนี้หน่อยดีกว่าให้ให้ลูกๆได้เห็นว่ามุมของแม่ที่สวยก็มีนะอะไรอย่างเงี้ยอืม อื
ผิวสวยนะ
ม
ผิวเด็กมากค่ะ
โอ้ยชมกันไปชมกันมา
ผิวสิบแปดสิบเก้ามาก
นั่นนั่นอืม
อิ่มฟูสุด
โอ้ยแต่คุณคนเนี้ยแรกๆในตอนแรกนี้โอ้ยมองข้ามนางนะที่ไหนได้เพชรในตมแกมาถ่ายแม่ครั้งเดียวถ่ายให้คุณพระก่อนแม่ก็ชอบละแต่คุณพระไม่ชอบแต่แม่ชอบแม่บอกเชื่อแม่คนเนี้ยตั้งแต่ลูกแต่งหน้ามาเนี่ยคนเนี้ยแม่มีความรู้สึกว่าแต่งหน้าลูกได้สวยที่สุดเขาก็เลยยอมยอมแบบฝืนๆด้วยนะคุณพระตอนนั้นน่ะ
แล้วแม่ ครั้งแรกนางไม่มีปากค่ะแม่
ใช
นางจะเอายังไงนางก็ไม่บอก
่ ไม่บอกไม่บอกเกรงใจแม่ก็ไม่บอกเห็นไหมแม่ก็ไม่พูดเลยตอนแรกนี่ก็กลัวแม่กลัวแม่แบบประเภทแบบโอ้โหแบบได้ได้ยินชื่อมาก็นึกว่าแม่เนี่ยเรื่องเยอะโอ้โหแต่พอเขามาสัมผัสแม่แล้วบอกโอ้โหตายละแม่ขอชมตัวเองนะคะเขาบอกน่ารักมากเราก็เป็นอะไรที่แบบไม่กดดันบอกรู้สึกสบาย
แต่แบบนั้นมันกดดันกว่านะแม่
ใช่ไหมไม่พูด
มันมันไม่รู้ความต้องการของเขาไง
ใช่ใช่แล้วเขาไม่พูดพอลูกกลับไปนะเขาก็มาบ่นสวยจริงเหรอแต่ถ่ายรูปออกมานี่คือสวยเลยดูจากตอนที่ไม่ถ่ายรูปมันดูเหมือนน้อย
แม่ยุคที่ย้อนกลับไปเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วอะลุคธรรมชาติมันยังไม่มาเท่าไหร่
อืม
มันเป็นจึ้งอยู่ช่วงนั้น
ใช่เขาก็เลยมีความรู้สึกว่า
เบาไป
เบาไปใช่เขาพูดมันเบาไปนะมีแต่ลูกถ่ายรูปออกมาในหนังสือมันสวยมากก็แต่งกันมาเรื่อยเลยโอ้โหหลายปีเนาะเราเนี่ยกี่ปีเออห้าหกปีอะจากตอนแรกที่ช่างผมนะไปไปมากลายเป็นช่างหน้าแล้วก็ไปไปมามานี่คนติดกันเยอะเลยเพื่อนคุณพระก็ติดหลายคนเพื่อนแม่ก็ติดหลายคน
ห้าหกแล้วแม่ ของการมาอยู่ คนอะสงสัยว่าเลือกลูกค้า ว่าแบบว่าพอเป็นคุณอู๋เป็นคนเป็นไฮโซเป็นคนดังเนี่ยได้คิวอันนี้ขอแก้ข่าวก่อน
เออ เออ เออขอแก้ข่าวเออ
เออว่าว่าให้คิวได้คิวยากว่าหนูอะได้คิวยากนู่นนั่นนี่แต่เป็นพอเป็นคุณอู๋เป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นไฮโซ
อืม ได้ง่ายไม่ใช่
ได้งานนางยอมแต่งหมดค่ะนะไปงานหกโมงว่างเจ็ดโมงนางก็แต่งเจ็ดโมง
ใช่
ถ้าใครยอมแบบเนี้ยได้คิวทุกคนค่ะ
ถูกหมายถึงหกโมงเย็นนะคะแล้วก็ต้องยอมแต่งเจ็ดโมงเช้านี่เรื่องจริงหน้าก็สวยเหมือนเดิมมันไม่ละลายไม่อะไรเลยไม่เละเลยเพียงแต่ว่าแม่เติมปากอย่างเดียวเราก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนน่ะยังจะคิดว่าเหมือนกับว่าโอ๊ยต้องมาเอาใจแม่อู้ไม่ใช่เลยนะคะแม่อู้เนี่ยแหละคือต้องยอมสละอ่ะเราจะเห็นแก่ตัวไม่ได้ไงเขาไปรับงานเจ้าสาวไปรับงานคนอื่นมาแล้วอ่ะเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยจะถามเลยแม่ยอมนะยอมตื่นเช้ามาแต่งกับลูกก่อนแล้วก็อยู่มันอย่างเงี้ยทั้งวันอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะแก้ข่าวเลยเขาไม่ได้มาเอาใจแม่เลยนะเขาให้ทุกคนเท่ากันหมดแล้วอีกอย่างนะคะอะไรรู้ไหมคะนางแต่งอยู่โรงแรมไหนแม่ยอมอะค่ะให้นางมาแต่งในรถนะคะนี่นะคะทุกคนรับทราบไปด้วยค่ะถ้าแต่งที่บ้านไม่ทันน่ะนางหิ้วกระเป๋าแหละไปไปรอกันนะคะไปแต่งในรถค่ะลูกอยู่โรงแรมไหนเดี๋ยวแม่ขับรถไปอยู่ตรงนั้นแล้วพอลูกเสร็จลูกลงมามาแต่งให้แม่ในรถจบ เป็นไงคะลูกสวยยังคะคุณมดเอ๊ขา
สวยสดงดงามเลิศเลอเปอร์เสือที่สุดค่ะ
นี่ ทุกคนเห็นหรือยังคะจากต้นคลิปและตอนนี้คนละคนใช่ไหมคะนี่แหละคนนี้แหละค่ะเป็นผู้เนรมิตนะคะ
เลิศปาก
นี่ค่ะแปลงร่างแล้วนะคะจากคลิปอื่นๆที่แบบดูโทรมมากเลยคลิปนี้ก็จะสวยหน่อยนะคะ
หนึ่งสอง แล้วตามมานี่ไหมตา
เอานะคะลูกๆค่ะวันนี้นะคะก็ลุคแรกนะคะที่จะไปงาน Sit Down Dinner นะคะนี่ค่ะลุคนี้
สวยมาก
นั่นเนี่ยมีคนอวยอยู่ข้างหลังค่ะคุณมดเอ็กค่ะ
ที่สุดค่ะสปอตไลท์ไม่ได้มาจากการแต่งหน้านะคะมาจากเพชร ที่หน้า bright ขนาดนี้คือไม่ได้มาจากการแต่งหน้านะคะมาจากเพชรที่ต่างหูค่ะ
โดนแซวค่ะโดนแซวโดนแซวค่ะ อะค่ะลูกๆขาวันนี้นะคะก็เป็นอีกงานหนึ่งนะคะวันนี้เป็นงาน Sit Down Dinner เขาเชิญแขกทั้งหมดยี่สิบคนเป็นของ L'Officiel Thailand นะคะร่วมกับเครื่องสำอางเคโดโกรนะคะทีมงานเขาวันนี้เนี่ยก็คือให้โจทย์มาว่าจะต้องแต่งชุดสีดำแล้วก็มีแบบว่ามีแซมแซมสีทองทีนี้แม่เนี่ยเป็นคนที่เสื้อผ้าที่แบบว่าสีดำแล้วเป็นแซมแซมทองทองเนี่ยแม่ไม่มีคิดไอเดียว่าจะเอาอะไรที่ให้มันตรงธีมหน่อยก็เลยใช้เอาเป็นวิธีนี้ค่ะว่าชุดดำทั้งชุดแล้วก็มีเข็มกลัดสีทองถือกระเป๋าสีทองรองเท้าสีทองต่างหูสีทองแหวนสีทองนาฬิกาสีทองมันก็แซมแซมเข้าไปได้ไง
ทาตาสีทองทาปากสีทอง
อ่ะโอ้ยตายละอันนั้นเดี๋ยวมันจะเยอะไปนิดหนึ่งไหมคะคงจะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะที่จะแปลงโฉมแม่ให้สวยได้ก็คือคุณมด X Make Up คนเดิมค่ะ นี่
เดี๋ยววันนี้จะแต่งแม่อุ๊เป็นสีทองทั้งหน้านะคะ
ว้ายไม่ได้ค่ะ
เข้ากับทีมงาน
ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยแม่จะแต่งชุดเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามกันไปเลยนะคะเบื้องหลังนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างไปค่ะอ่ะเริ่มค่ะลูก แปลงโฉมสวยแล้วนะคะเดี๋ยวอีกขั้นตอนก็คือต้องไปแต่งตัวนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแม่จะแต่งตัวตามธีมเขายังไงนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะเบื้องหลังนะคะ
ว้าว
เป็นไงคะลูก
สวยมากเห็นไหมแม่ใส่สีดำแล้วแบบแม่ขึ้นจริงๆ
ๆจริงเหรอนี่
สวยมาก
สุดๆวันนี้ลูกเออเป็นซูมเก๋ๆสวย
ค่ะอ่ะ นี่ เป็นไงคะเด็กๆสวยไหมคะ
สวยมาก
ที่สุดค่ะเลิศเลอตัวเสริมที่สุดคุณแม
อืม่นี่ค่ะโอ้อวยกันน่าดูเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่มาเติมลิปนิดนึงแล้วไปถ่ายรูปกันดีกว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
The look on your face, the thrill of the chase.
ว้าวมาละ
I could tell you thought you owned the place.
ไม่มีหัวกับ
โพสแบบแปลกๆเนี่ยได้จากคนนี้นะคะนี่ค่ะเขาบอกเขาไม่ยอมค่ะต้องให้แม่แบบหลากหลายนะคะนี่แหละค่ะ
อันเดี๋ยวแม่เช็ดหน้ามองไปนี่
อืมเห็นไหมคะต้องเชิดหน้าเห็นไหมคะ
เอา อ่ะแม่ปล่อยไป เออ
And Then you got me unarmed. They thought you'd screw me over, but you do no harm. If you don't like what you find, don't feel obliged. There's a line waiting right behind.
ไปโอ้ยคุณหญิงมาก สวย
I've got all night if I'm not
ให้แต่งนอนนะ
fine.
อ่ะ
โอ้โห Golden Jacket มันต้อง
โอเค
Got other places to be.
อาค่ะวันนี้นะคะก็เป็นลุคที่สามใช่ไหมคะคุณมดเอ็กเมคอัพค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่
วันนี้นะคะเป็นลุคที่ทางงานเนี่ยเขาบอกตีมาเป็นชุดดำโอ้ยชอบมากเลยชุดดำเพราะอะไรเพราะเยอะไงแต่เป็นชุดดำที่เป็นสั้นเพราะว่าเป็นงานบ่ายวันนี้นะเป็นงานอะไรไหมเป็นงาน showcase เพชรสวยมากเป็นของร้านเอสมณีพันธ์และร้านเนี่ยเป็นร้านเก่าแก่ของตระกูลแม่เลยนะ
อ๋อ อ๋อที่แม่เคยไปถ่ายพวกจิวเวลรี่ให้เขา
ใช่เคยไปถ่ายใช่แล้วก็คุณยายเนี่ยเป็นลูกค้าตั้งแต่สมัยพ่อเขาเลยนะก็คืออากงอ่ะเจ็ดสิบปีรุ่นเนี้ยปัจจุบันเนี่ยเป็นรุ่นหลานละวันนี้เขาก็เลยจะ showcase กันซึ่งบอกเลยนะคะวันนี้ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการออกตัวหนังสือประวัติของเอสมณีพันธ์เดี๋ยวไปดูเลยนะคะว่าเขาจะจัดงานที่โรงพิมพ์นะลงเป็นโรงพิมพ์แห่งแรกเลยนะลูกของประเทศไทยโรงพิมพ์นะคะบำรุงนุกูลกิจสร้างสมัยรัชกาลที่ห้าเขาอนุรักษ์อย่างนี้นะโครงสร้างเนี่ยเหมือนเดิมเลยด้วยกรมศิลปากรเดี๋ยวแม่จะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนะคะวันนี้เดี๋ยวความสวยนะคะก็คุณมดเอ็กเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะสวยไหมคะอืม
สวยสดงดงามค่ะคุณแม่
เหรอคะโอ้ยอวยกันไปก็อวยกันมานะคะ
ไปค่ะ ไปถ่ายรูปกันค่ะคุณแม่
ได้ค่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
โอเคค่ะ สวยมากค่ะคุณแม่
อาคารลูกค้านี่นะคะแม่ก็ถูกเนรมิตหน้าแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะสวยงามด้วยคุณมดเอ็กเมคอัพนะคะแล้วก็แต่งชุดสีดำตามธีมเขาเลยนะคะแล้วก็จิวเวลลี่จิวเวลรี่เรียบร้อมนะคะถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสวยๆงามๆนะคะหลังจากที่หลายๆคลิปผ่านมานี่นะคะก็ชิวๆค่ะอยู่บ้านก็ไม่ได้ถ่ายหรือใส่อะไรสวยงามนะคะถ้ายังไงนะคะก็ฝากติดตามนะคะช่องพะเพื่อน สกุลไทยนะคะและอย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพะเพื่อน สกุลไทยด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวไปตามคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย
We never can get high enough. Nothing here to hold me up. It's pretty cool to fall in love. It's kinda like a fall from space, watercolor fall from grace. But I'm not gonna fall today. When you're up, you think you'll never go down, never go down. Ooh. Once you're down, you think you'll never get up, never get up. Ooh. When we love, we think we'll never break up, never break up. Ooh.